Clean it, press it, get the next show out ready to go.
สวัสดี ค่ะ วันนี้แม่รถมาบอกว่าแม่รถ ก็
Yeah, this is some of the costumes she season.
ดีใจค่ะที่สามีซื้อกล้องให้ใหม่ค่ะวันนี้วันเกิดแม่รถ
We've got Queen Irene's
จ้าสามีซื้อกล้องให้ใหม่นี่ค่ะ
first dress that she's using. So this has been printed specifically the prints of the Mona Lisa.
ซื้อกล้องไว้ ทำ YouTube ใหม่ค่ะ
Right, yep.
สามีซื้อให้ค่ะ
Got about 15 changes, I think, in the show.
เห็นไหมคะสวยดีค่ะ แม่รถก็จะถือไปเดินอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ก็ใช้กล้องค่ะ
Hers is 11 seconds, but she's got a few changes, one after the other,
สามี ซื้อให้ใหม่หมด เลยทั้งขามันด้วยนะคะ
but
นี่ค่ะ ขามันด้วยค่ะ
11 seconds.
ไว้ถือ
Yeah, she
อันใหม่อัน เก่ามันก็
changed as well, and
ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ก็ใช้สองอันนั่นแหละค่ะ
and Roscoe
สามีซื้อให้ วันเกิด
by the end of the season, you can have a cup of tea.
ค่ะ ดีใจมากค่ะ สามีซื้อให้วันเกิด
No problem.
ใช่ไหมคะ ใครไม่ดีใจคะวันเกิดตัวเองได้ทุกอย่าง วันเกิดสามีไม่ได้เลย
This is your suit.
<laughs> วันนี้ลูกสาวก็พาไปทานอาหารร้านอาหารไทยค่ะ
On stage,
เดี๋ยวลูกสาวก็จะทำให้ดูวันเกิดแม่รถลูกๆบอกว่าถ้าพาแม่ไปกินอาหารดีกว่าร้านอาหารไทยเขาบอกอย่างนี้ค่ะแม่เลยไปกินด้วยเด็กๆก็ไปคุณแม่ลูกเยอะค่ะ <laughs> พอดีไปเจอลำไยค่ะ คุณแม่ได้ลำไยมาอีกถุงหนึ่งค่ะเนี่ย ซื้อมาลำไยค่ะนี่ค่ะลำไยลิ้นจี่ก็มีนะคะ คุณแม่ชอบกินลำไยแต่มันก็กินแล้วมันก็ร้อนในค่ะ แต่ก็ชอบมากค่ะ ใครชอบแม่รถก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่รถด้วยนะคะแม่รถจะขอบพระคุณมากนะคะโปรดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมแม่รถนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ